บ้านไม้แม่แดงฉันทนาอยู่เดียวดายไร้คู่ในวัย 77 ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและนักร้องอาวุโสที่ใครหลายคนชื่นชอบมากนั่นคือ แม่แดงฉันทนากิติยพันธ์ หรือมีเดิมชื่อสันทนาสุปัญโยเป็นนักร้องนักแสดง และนักพากย์ชาวไทยปัจจุบันอายุ 77 ปีเกิดที่จังหวัดศรีสะเกษ เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสตรีสิริเกศ เป็นนักร้องในยุค 70 มีรายการสดทางโทรทัศน์ของตัวเองที่ชื่อว่าฉันทนาโชว์ทางช่อง 5 หลังจากนั้นก็มีรายการ Music Square ทางช่องน้อยสี และจากการที่ต้องทำงานจึงพาลูกสาวที่ชื่อแอม เสาวลักษณ์ ลีลบุตรมาร้องเพลงออกทางรายการโทรทัศน์ด้วย ซึ่งต่อมาได้ก่อตั้งวงสาวสาวๆร่วมกับเด็กสาวอีก2คนนั่นเอง และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านไม้และชีวิตของแม่แดงที่ปัจจุบันอยู่เรียบง่าย ในวัย 77 ปี โดยมีบุตรสาวอย่างแอมดูแลตลอด ทั้งนี้แม่แดงเคยออกมาเปิดใจเรื่องชีวิตรัก ที่เลือกแยกทางอดีตสามี เพราะมือที่3ด้วยว่า ทีแรกเราไม่รู้หรอก ทีนี้ลูกจ้างบอกว่าพี่แดง หนูทนไม่ไหวแล้ว ถ้าหนูจะโดนออกหนูก็ยอม แม่ก็ถามว่าทำไม เขาพาเพื่อน เขาเพื่อนแม่ลงมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ตรงโต๊ะรับแขก หนูทนไม่ได้ หนูต้องบอกก็เลิก เขารู้ตัวแล้ว ตอนนั้นก็เสียใจนะ เสียใจจนแบบกินยาให้มันตายไปเลย แล้วคนเราถ้ามันไม่ตายมันก็ไม่ตาย โดยเธอไม่ทำและคิดมีชีวิตอยู่ต่อเพราะบุตรสาว โดยเธอบอกว่าลูกไงแต่เขาไม่รู้อะไร ตอนเด็กๆแอมเขาไม่รักแม่จำความได้คือคุณย่าเขาเอาไปเลี้ยง เราก็เลิกกับพ่อเขาแล้ว แต่เราก็ยังไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนอยู่ แล้วตอนนั้นเขาอยู่อนุบาลแล้วโดนเพื่อนล้อ แม่แกกินยาตายหน้าไม่อาย เรารู้สึกว่าสงสารลูกมาก เราต้องไม่ทำอีก ทั้งนี้แม่แดงยังเปิดใจเรื่องเมาที่ว่าเธอเมา จนจำบทละครไม่ได้ด้วยว่า พูดไปเหมือนกับแก้ตัวใครเขาฟังแล้ว ไปเล่าต่อๆกันเขาจะว่ายังไงเขาไม่จ้างแม่สิงานหดหมดเรื่องจำบทไม่ได้มีอยู่ประจำ แต่ไม่ใช่กินเหล้ากินไวน์พูดเกินไปมันไม่โกรธแต่เสียใจเท่านั้นเองบทสามบรรทัดแม่อายุแล้ว ใครจะพูดได้จะบอกว่าแม่แดงกินเหล้าแม่แดงไม่กินเหล้ามา 30-40 ปีแล้ว แต่ว่าแม่แดงกินไวน์ทุกวันวันละครึ่งขวดเพราะว่าหมอให้กิน แม่แดงเป็นโรคประจำตัวอย่างหนึ่งคือ เลือดเลี้ยงสมองไม่ทันเฉียบพลันหมอเลยให้กิน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ